สวัสดีเพื่อนสวัสดีวันพฤหัสยังไม่ได้จัดคลิป อันนี้มาเที่ยววัดกับเพื่อนเดี๋ยวนี้อยู่วัดมเหยง มีเพื่อนอยู่สองคน มีเพียวกับมีก๊อตมาด้วยขับรถมาเพิ่งถึงไปเที่ยวกัน นี่เพียวสวัสดี ทักทายหน่อย
ดีครับ
สวัสดีครับอันนี้ก๊อตอยู่นี่ถ่ายคลิป ตอนนี้เราอยู่ตรงเจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ทรงระฆัง ตั้งอยู่บนฐานกลมที่ฐานเจาะเป็นซุ้มรูปกลีบบัวจำนวน ยี่สิบ ซุ้ม สันนิษฐานว่าใช้สำหรับ ประดิษฐานพระพุทธรูปเช่นเดียวกับเจดีย์ประธานที่วัดมเหยงซึ่งตั้งอยู่บริเวณใกล้กันเป็นความรู้นะอุทยาน ตอนนี้เราก็อยู่ที่โบราณสถานที่วัดมเหยงข้างหลังกำลังเดินไปถ่ายให้ดูนี้หน่อยเห็นไหมเสียค่าเข้าสิบบาทชาวต่างชาติห้าสิบบาทโอเคดีไปทำบุญกัน fighting วันนี้ยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยจริงๆฟ้าต้องปั่นจักรยานตอนเช้าแล้ววิ่งตอนเย็นวันนี้ไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่าขอดูเวลาก่อนโอเค fighting
สะโพกโอ้โห
สวัสดีเพื่อนๆ Hello my friend ตอนนี้อยู่วัดที่สองวัดพุทธไทยสวรรค์อยุธยาเมื่อกี้วัดมเหยงอยุธยาอันนี้วัดที่สองขับรถมายี่สิบนาทีจากวัดมเหยงประมาณนั้นเดี๋ยวไปถ่ายเที่ยววกให้ดูเรื่อยๆ สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่วัดชัยวัฒนาราม ลอง search ดู สวยมาก อยุธยาวัดที่สามที่ไปนั่งพักมา ไปกัน สวัสดีเพื่อนวัดชัยวัฒนาราม เขาเป็นวัดที่แต่งชุดไทยกันมาถ่ายรูปได้นะ จอดรถไม่เหมือนฟ้าไม่รู้ ตอนแรกเขาบอกจอดรถฟรีหรือไม่ฟรี ถ้าเช่าชุดไทยฟ้าเลยมาจอดที่พื้นที่วัด ที่จอดรถอาจจะน้อยหน่อย แต่ก็มามา วัดดีมาก โบราณสถาน โอเค fighting โอเคเพื่อนๆ Hello my friend เค ดี เอ็น คลิปขอบคุณมาก ๆ ที่เข้ามาดูวันนี้ก็แค่นี้แหละ เที่ยว สาม วัด วัดมเหยง วัดพุทธไทยสวรรค์ และวัดชัยวัฒนาราม อยุธยา Country อยุธยา Thailand Please like share subscribe see you ทำบุญรับบาปกันด้วยกฎแห่งกรรมมีอยู่จริง บุญและบาปมีอยู่จริงนรกสวรรค์มีอยู่จริง ท่านพ่อพญานาคมีจริง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะป้าก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ป้าเคยเป็นคนที่เคยลบหลู่แล้วก็โดนผลของกรรมทำมาต้องขอขมาลาโทษต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยป้าเชื่อว่าคนเรามีความตายเป็นที่ไปนะโอเค fighting ฝากไว้ด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริง ไม่เชื่ออะไรก็อย่าลบหลู่ขอขมาลาโทษด้วยที่เคยผิดพลาด แล้วผิดพลาดอะไรในคลิปนี้ก็ขอโทษอภัยที่ราชาซ้ายเลือดวิซ่าเดสบุดดะ บ๊ายบาย